สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ ขออนุญาตนะ
ขออนุญาตเข้าไปหน่อยนะคะ
มีอาการ
อ้าว
เอา คนนี้เป็นอะไรแล้ว
เป็นไรพี่ แม่แต่ตอนนี้หมอปลามองพี่ยุ้ยแปลกๆนะยังไงพี่เกิดอะไรขึ้น
พี่ยุ้ยแล้วเมื่อกี้พี่ยุ้ยเป็นอะไร
มันไม่รู้ว่าพอเห็นหมอมาแล้วรู้สึกกับแม่แบบว่ากลัวแม่เป็นอะไรอะไรอย่างนี้มากกว่า
โอ้
แต่เท่าที่ดูเนี่ยขนาดที่เราคุยกับคุณยุ้ยคุณยุ้ยก็ไม่มองหน้าหมอปลาแต่ที่หมอปลาจ้องมากว่าอะไรยังไงเราไม่รู้แต่ตัวเองตอนนี้คุณสั่น ตอนนี้คุณสั่นเขาไม่มองไม่กล้าจ้องหมอปลาเลยอ่ะ
ผีอยู่ในตัวเขา
ส่วนตัวพี่ยุ้ยเคยเจออะไรบ้างไหมนอกจากดูแลแม่
ไม่
ไม่เคย
คือห่วงแม่ตลอดเวลา
ระแวงแล้วเห็นเลยตัวแม่คะถึงได้ระแวง
ใช่ ไม่แม่มีอาการมองเราแปลกๆค้อนใส่เราเขาก็มีทุบตีบ้างก็มีบ้าง
แต่ก่อนแม่ทุบตีไหม
ทั้งที่ไม่เคย
นานหรือยังครับที่เขาเพิ่งมาทุบตีพี่ยุ้ย
หลังจากผ่าตัด
หลังจากผ่าตัดเดือนนึงเนี่ยนะ
ใช่ ก็มีการทุบตีเราแบบเราทำอะไรก็แบบผลักเราตีเราอะไรแบบนี้
แกเอาแรงมาจากไหนข้าวก็ไม่กินกินได้แต่น้ำ
แบบตีนเนี่ยเราเปลี่ยนนะเพราะเขาสามารถแบบยกตีนถีบเราได้เลยโดยเราเซเลยอะไรเงี้ย
ไหวไหม
เข้าไปบ้าน
เข้าในบ้านไหมเนาะ
เด็ก
พาไปดูแม่
เดี๋ยวค่อยว่า
นะเดี๋ยวนั้นเข้าไปดู ยายกรองกัน
คุณยุ้ย
แล้วกระดูกใครเนี่ย
กระดูกพ่อค่ะ
พ่อเสียไปนานยัง
พ่อเสียไป19 ปีแล้วค่ะ
คุณพ่อเป็นอะไรเสีย
พ่อเป็นมะเร็งตับอ่อนค่ะมะเร็งตับ ใช่ค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ อันนี้คือ พี่สาวแล้วนี่ก็ ยายชื่อยายอะไรคะ ยายอะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ตาย
ยาย
อะไร
ใช่
ยังไม่จ๋า
ใช่ค่ะ
แกน่ารักมากแกยิ้มยกมือไหว้ตลอดเลย
ใช่ใช่แกจะยิ้ม
ยายกรอง ชื่อยายกรองใช่ยายกรองไหม ใช่ไหม ใช่
ไม่ได้เห็นว่ากลางคืนนี้ไม่นอนเลยตาค้าง
นี่คือลูก4 คน
ใช่ค่ะ
ลูกสาวหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่มีลูกชายเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ
และปัจจุบันบ้านหลังนี้อยู่กันกี่คนนะ
ณปัจจุบันเลยอะค่ะไม่มีคนอยู่เลยแล้วก็ก่อนหน้านี้คือมีหลานอยู่มีอยู่บ้างไปไปมาๆแต่ว่าเดือนหลัง 2-3 เดือนหลังเนี่ยคือบ้านนี้ไม่มีคนอยู่เลย
แล้ว
เพิ่งจะเอาแกพอเอาแกกลับมาอยู่บ้านเพราะแกบอกว่าอยากกลับบ้าน
กี่วันมาอยู่นี่กี่วันแล้ว
3 อาทิตย์ค่ะ
และใครมาอยู่เป็นเพื่อนแก
พี่ยุ้ยค่ะ กลางคืนก็ผัดกัน
แต่มองแกไม่ผอมเลยนะ
เออทำไม
แสดงว่าคนในครอบครัวดูแลแม่อย่างดี
ดูดีค่ะดู
ใช่ไม่ได้กินข้าว
ดูแลดีอ่ะ
นี่แต่ ใช่แต่งงอ่ะไม่ได้กินข้าวเดือนกินแต่น้ำนมอ่ะไม่เป็นไรเลยอ่ะ
ไม่ป่วยคนแก่อารมณ์ดีน่ารัก
แบบเล่นกับเขาตลอด
ครับ
ผัดแบบแค่อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ไม่แล้วอะไรที่ทำให้พวกพี่สี่คนไม่เชื่อว่าไม่ใช่แม่เราแล้วอ่ะ
กลางคืนนะคะ
ร้องแบบหวนหวยเหมือนแบบลำอย่างเงี้ยมันแบบก็ไม่ใช่
มันไม่ใช่พฤติกรรมของแม่
ใช่ไม่ใช่พฤติกรรมนี้เลย
แต่วันนี้แกไม่เป็นอะไรเลยนะ
ใช่ค่ะ
วันนี้คือวันที่8
ใช่
ปกติแกต้องเกิดอาการ
ใช่
พอรู้ว่าทีมงานเรามาแกทำเหมือนคนปกติ
ถ้าเกิดว่ามีคนมาหาแกที่บ้านนะคะแกก็จะแบบอารมณ์
ดีเลย
จะไม่ทำเศร้าให้คนอื่นเห็นเลยค่ะ